ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา
33 นาทีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่เบรกที่2ของรายการเที่ยวไทยกันเถอะในช่วงที่2นี้นะคะจะพบกับคุณปุ๊ สืบสกุล แก้วทิพรัตน์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะสืบวงขอโทษ เปลี่ยนชื่อ สืบวงแก้วทิพรัตน์ค่ะ คุณปุ๊ต่อเลยค่ะจะพาไป ทานอาหารซีฟู้ดเหรอคะ
โอเค ครับผมครับคือก่อนที่เราจะไปทานอาหาร ที่เป็นแบบว่าเป็นแหล่งรวมวัตถุดิบที่เด่นๆของโลกนี้มารวมกันอยู่ที่ Savio นะครับที่โรงแรม ชาเทรียมแกรนด์สุขุมวิทครับซึ่งเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งสามารถเข้าได้ทั้งสองทางทางด้านสยามคือตรง
ชาทรี
สยามไอ้ตรงนั้นคือพารากอนครับพี่หรือจะเข้าทางเพชรบุรีตัดใหม่ก็ได้ครับ
อ๋อ
เขาลงเป็นโรงแรมแบบ5 ดาวแบบสวยงามมากเพิ่งเปิดเลยนะครับ
เมื่อกี้อยู่บอกสุขุมวิท
ครับ ไม่ใช่ครับ อยู่ตรงเพชรบุรีหรือว่าเข้าทางเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าสยามนะมันอยู่ข้างหลังสยาม
ไม่ใช่
ครับ
อืมอืม
สามารถเข้าทางพารากอนก็ได้ครับเข้าได้สองทางนะครับชื่อชาเทรียมแกรนด์สุขุมวิทนะครับแต่ห้องอาหารที่จะพาไปทานนี่ชื่อว่า Savio ฮะ Savio
ซาปิโอ
Savio ครับครับแต่ก่อนที่เราจะไปทานอาหารกันนะครับอยากจะพูดถึงเรื่องของเดือนนี้สักนิดหนึ่งนะครับ อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเดือนมกรา เป็นเดือนที่มากะรักใช่ไหมฮะมกรามากะรักแต่เดือนกุมภาเป็นเดือนแห่งความรักครับพี่เต็ม
อืม อ่าฮะ
ครับ เป็นเดือนที่ความรักเบ่งบานมากเลยนะครับ เพราะว่า ในอดีตเนี่ยเราจะพูดถึงว่าวันที่14คือ กุมภาคือวันวาเลนไทน์ถูกไหมครับเป็นวันแห่งความรัก
ใช่
ซึ่งเป็นวันแห่งความรักระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย แต่เมื่อประมาณสัก13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ มันมีการบัญญัติ คำขึ้นมาอีกคำหนึ่งเป็นอีกวันหนึ่งเรียกว่าวันกาเลนไทน์เดย์นะ
มันอะไรผสมกับอะไรคะ
มันก็คือคำว่า girl นะครับก็คือผู้หญิงนะฮะ GALE บวกกับวาเลนไทน์ ก็เป็นวันแห่งความรักระหว่างเพื่อนผู้หญิง
อ๋อ
อาจจะสองคนหรือกลุ่มเพื่อนนะครับเป็นวันที่ก็ต้องการเหมือนกับว่าเติมความสุขความสนุกสนานเติมพลังใจให้กันและกัน
อืม อ๋อ
ซึ่ง ปกติเนี่ยถ้าผู้หญิงเราไม่มีแฟนไม่มีคนรัก แล้วไปวันที่14เราจะฉลองคนเดียวเหรอ ถูกไหมครับเขาเลย
อืม อืม
ทำวัน Galentine's Day นี่เป็นวันที่13กุมภาพันธ์คือก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเลย เพื่อได้ออกไปฉลองกัน เติมกำลังใจเติมพลังใจให้กันและกัน จริงๆมีที่มาที่ไปนะพี่ติ๋ม
ค่ะยังไงเอ่ย
ไอ้เรื่องเนี้ยมันเกิดเมื่อ13 ปีที่ผ่านมานะครับประมาณปี 2553 นะครับมันมีหนังที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นซิทคอมอะฮะเป็นอเมริกันซิทคอมนะครับ
อืม
ครับเป็นทีวีนะครับชื่อว่า
ค่ะ
Park and Recreation นะครับ ซึ่งในเรื่อง Park and Recreation เนี่ยก็จะมีตัวเอกของเรื่องคือ Leslie Knope นะครับอันนี้จะรับบทโดยเอมมี่โพเลอร์นะครับเอมมี่โฟเลอร์นะครับเขาได้จัดงาน ในซีรีส์นะเขาจะได้จัดงานฉลองในกลุ่มเพื่อนสนิท นะครับคือตรงกับวันที่13กุมภาพันธ์
อือฮึ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเราไม่มีแฟนในวันที่14เราเป็นผู้หญิงเราก็สามารถที่ออกมาฉลองได้เราฉลองล่วงหน้าเลยก็คือวันที่
อืม กับเพื่อนๆ
13นะครับ
13
ซึ่งตอนนี้ก็มีในโลกนี้ก็มีหลายที่ที่จัดฉลองวันกาเลนไทน์กันแล้วนะครับ เมืองไทยก็ผมเห็นมีประปรายนะครับ ไม่พอครับผู้หญิงเขาจัดกันแล้วผู้ชายล่ะ มันน่าจะมี Male Valentine Day เหมือนกันใช่ไหมพี่ก็ MALE ใช่ไหมฮะก็เป็นวันระหว่างความรักระหว่างเพื่อนผู้ชายซึ่งกันและกันถูกไหมครับในการที่ออกไปฉลอง
อืม ค่ะ เจอ
คู่รักเขาฉลองแล้ว14วันที่13ก็ผู้หญิงก็ออกไปฉลองกันแล้วเพราะฉะนั้นผู้ชายตัดหน้าเลยเป็นวันที่12กุมภา
เป็นผู้หญิง แก๊งเกิร์ล เกิร์ลแก๊ง อ๋อเหรอนึกว่าเป็นวันที่15
ครับผม ก็เป็น12กุมภาเลยครับ
คือมาตัดห้าตัดหน้าเลย
ใช่ครับซึ่งการไปฉลองกับกลุ่มเพื่อนนี่ก็มันไม่ได้แค่ว่ามันเหมือนกับเป็นการรวมตัวของเพื่อนนะครับ เราสามารถที่จะ get together ได้ในหลากหลายไม่จำเป็นว่าต้องไปทานอาหารกันอย่างเดียวจะออกไปทำกิจกรรมไปออกไปเล่นกีฬาโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็มาฉลองกันต่อครับมันก็เลยมี3วันซึ่งผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยก็คงจะมี กิจกรรม เกี่ยวกับเรื่อง Valentine Day Galentine Day แล้วก็ Valentine Day ติดกัน 3วันนะครับซึ่งพวกห้างสรรพสิน
อ่าฮะ เมลเกิร์ลอือฮึ
ค้า male girl แล้วก็เป็นคู่รัก ครับ
อือฮึ
ซึ่งต่อไปผมเชื่อว่าก็อาจจะมีพวกห้างสรรพสินค้าร้านอาหารคงจับเอาสิ่งเหล่านี้ไปเล่นเหมือนกับที่ ตอนนั้นที่วันที่11เดือน11เดือน11ใช่ไหมพี่
11 11วัน
เห็นไหมฮะ
หาคู่
ที่เขาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในเมืองจีนใช่ไหมฮะ
ใช่จะโปรโมชั่น
บ้านเราก็เอามาเล่น ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
11 เดือน 11 แล้วก็ไม่พอก็ยังมีเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนี้ก็โปรโมชั่นกันวันที่1เดือน1 2เดือน2 3เดือน 3
เดี๋ยวนี้ก็เลย ใช่หลังจาก11
ใช่ไหมฮะ
11ประสบความสำเร็จในทำโปรโมชั่นในแง่มุมของการตลาดจะมีลดแลกแจกแถม
ครับ
หลังจากนั้นก็เลย12
ครับ
12ก็เอาด้วย1 1 2 2 3 3ไล่มาทุกเดือน
ครบกันหมดเลยครับก็ดีฮะสำหรับผู้บริโภคอย่างพวกเรานะครับได้บริโภคในสิ่งที่ดีโอเคครับอันนี้เราจะไปฉลอง
ค่ะ
Valentine's Day Galentine's Day และ Valentine's Day กันที่ไหนนะครับซึ่งตอนเนี้ยเราพูดถึงเรื่องวาเลนไทน์กันดีกว่านะครับร้านแรกที่ผมอยากจะชวนไปเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่แถวเชียงใหม่นะครับ ก็ทางร้าน เลเลฟองนะครับของเชฟอ้นปัตตภีนะครับเขาก็จะจัด อาหารเป็นพิเศษที่เป็นดินเนอร์นะครับสำหรับคู่รักนะครับอันเนี้ยก็จะเชฟอ้นนี่ก็คือเพิ่ง เป็นผู้พิชิตเชฟกระทะเหล็กมาเมื่อปี 2022 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ร้านเป็นร้านฝรั่งเศสสวยงามมากเหมาะที่จะไปทานข้าวแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
ได้อยู่กับคนรักนะครับได้อยู่กับคนรักนะบรรยากาศเนี่ยเหมาะ โรแมนติกและผมเชื่อว่า ถ้าวันนั้น เรายังไม่ได้ขอแต่งงานอาจจะขอแต่งงานที่ร้านเลเลฟองได้เลยนะครับ ครับ
อ่าฮะ
ซึ่ง เมนูก็มีตั้งแต่เนี่ยฮะมีหอยนางรมใช่ไหมฮะมีโฟกราเทอรีนตับห่านนะครับ
อืม
แล้วก็มีไอ้ตัวที่เป็นคาเวียร์กับ
ไวสเตอร์
มีคาเวียร์กับทูน่าเชวิเซ่เชวิเซ่นี่ก็คือเป็นยำแบบเป็นอาหารเปรูฮะใช้ปลาสดปลาทูน่าสดมายำแล้วก็ใช้คาเวียร์เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็มีซุปที่เป็นเห็ดมอเรลเป็น
ปลา คาบิทูน่า อืม
consommé นะครับ
อืม
อันต่อไปก็เป็นตัวไก่นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นข้าวริซอตโต้แล้วใส่ทรัฟเฟิลแล้วก็มี อกไก่นะครับ
อืม
อีกตัว main course ก็จะเป็น เนื้อวากิวเป็นคาโกชิมะจากญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็จะเป็น Chilean sea bass ได้นะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
เซตเมนูที่ไปที่ร้านเลเลฟองที่เชียงใหม่นะครับของเชฟอ้นนะครับ
ตบท้ายด้วยช็อกโกแลตนะ
จด นะครับจดเบอร์ไว้เลยนะครับ 0979708947 นะครับ ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับไม่ทราบว่าเต็มหรือยังนะครับร้านที่2ครับ จากเชียงใหม่ไปต่อเลยอุบลนะครับนี่คือ
ร้านหมก
ใช่ร้านหมกครับร้านหมกก็คือป้าเชฟนะฮะนี่ต้องบอกว่าเชฟฝ้ายป้ายแดงของผมนั่นเองนะครับที่บอกว่าเชฟฝ้ายป้ายแดงนะครับปกติเราก็เรียกกันว่าป้าเชฟนะเพราะว่าเพิ่งได้รับรางวัลมิชลินบีบกูมองปี 2023 ล่าสุดเลยนะครับ
อือฮึ
เป็น Chef's Table นะครับ ของทางร้านหมกของเชฟฝ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เมนูมีตั้งแต่หอยนางรมฝรั่งเศสนะครับ หอยเชลล์มีซุปทรัฟเฟิลนะครับ มีเป็ดกับตับห่านที่เป็นมูสนะครับ แล้วก็ main ก็จะมีพวกให้เลือกตั้งแต่มีเนื้อมีหมูมีแกะเลือกกันได้เลยนะครับ อันนี้ สามารถติดต่อไปที่ร้านได้นะครับ 0967409616 นะครับ 0967409616 นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูเซตเมนูสำหรับวาเลนไทน์ที่หมกอุบลราชธานีนะครับ ถัดไปครับ จากอุบลเรากลับมาที่แก่นฮะถ้าชื่อแก่นคงจะทราบนะครับว่า
ขอนแก่นหรือเปล่า
มัน ขอนแก่นใช่ครับ นี่ก็เป็นร้านมิชลินปีล่าสุดเหมือนกัน
อืม
2023 นะครับ เป็นมิชลินไกด์ปีล่าสุดนะครับ ก็จะมี คู่เชฟที่น่ารักมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเชฟจิ๊บนะครับ กับเชฟโกหรือเชฟไพศาลนั่นเองนะครับ คอนเซปต์ของที่ร้านแก่นที่เป็น Chef's Table นะครับเขาใช้คำว่าเป็น love is in the air love is in the air
แล้วไปซื้อดีนะ
ครับผม love is in the air ก็จะมี เซตเมนูนะครับที่จะให้ได้เลือก ทานกันนะครับ ตั้งแต่ เขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก เสียงจากเพลงนะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงนะครับ ก็มีตั้งแต่ ชื่อน่ารักมากเลยนะ คอนเซปต์เป็นพาข้าวพาฮักพาฮักน่าจะเป็นพารักมั้งฮะพี่
พามารักอาพารัก
ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ก็บอกว่า เมนูแรกก็จะเป็นคอร์สแรกเป็นดาวมีไว้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นไหมไทย เมนูที่สองเป็นหน้าทอง อันนี้ก็จะเป็น กุ้งนะครับ เมนูที่สามก็จะเป็น Fire Boy ก็คือเป็นปลาแซลมอนนะครับ กับ poached egg นะครับห่อด้วยห่อไอ้
อ่าฮะ
poached egg นะครับไอ้ไข่ครับ อันต่อไปก็เป็น เลือดกรุ๊ปบีนะฮะชื่อเพลงอีกเหมือนกันนะฮะเป็นซุปนะฮะเป็นซุปอันนี้จะเป็น มีชีสแล้วก็มีตัว bell pepper ไอตัว อะไรนะพี่ bell pepper ไอ พริกนะฮะ
ไอ้แบบ
พริกฝรั่งนะฮะพริกฝรั่งที่
หวานพริกหวานพริกหวาน
เป็นพริกหวานใช่ครับ อันต่อไปคาเฟอีน อันนี้ก็จะเป็น ซี่โครงนะฮะซี่โครงนะฮะแล้วก็ เคลือบด้วยตัวย่างด้วยกาแฟนะครับ จบด้วยช็อกโกแลตนะครับ จบด้วยช็อกโกแลต ราคาดีมากนะครับ ราคาดีมากคือ 888 บาท
โอ้ เซตใหญ่ขนาดเนี้ยนะมาครบเลยเนี่ยนะ
ถูกมากครับพี่ ใช่ครับถูกมากพี่ครับ
ว้าวนี่อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ขอนแก่นนะฮะร้านแก่นอยู่ที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ไม่ได้เสิร์ฟแค่วันที่14นะครับเมนูนี้เสิร์ฟตั้งแต่วันที่11เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อขอนแก่น ว้าว
ใครจะไปฉลองมาเลนไทน์กาเลนไทน์หรือวาเลนไทน์นะครับก็สามารถที่ติดต่อเข้าไปได้ที่ร้านแก่นนะครับขอนแก่น 083-912-8659 นะครับ โทรไปได้เลยนะครับ 083-912-8659 ครับจากขอนแก่น นี่คือขวัญใจของผมเลยนะครับ เชฟหนุ่มนะครับเชฟหนุ่มจากซาหมวยแอนซันนะครับ
ลาหมวย
ชื่อร้านซาหมวยแอนซันพี่ติ๋มครับ
แล้วว่าเป็นหมวยเป็นลูกหมวยคนที่สาม
เอาเหรอครับพี่
และ เปล่าไม่รู้
เหรอฮะ อ๋อซาหมวยอ๋อโอเค
ถ้าหมวยเป็นลูกสาวก็จะต้องเป็นลูกคนที่สาม
อ๋อครับผมอันนี้ผมไม่ทราบ
พร้อมลูกเขาด้วยพร้อมซัน
ครับ <laughs> เชฟหนุ่มเนี่ยนะครับเขามี food lab ของเขาเองนะฮะเป็นแลบของอาหารอยู่ที่นั่นเลยมีการทดลองมีการทำการหมักการดอง fermentation คือ เป็นวิทยาศาสตร์การอาหารที่เชฟหนุ่มแบบเก่งมากนะครับในการที่ ค้นคิดค้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเชฟหนุ่มก็เพิ่งได้ตัว
อืม
มิชลินไกด์เหมือนกันนะฮะ2023 ล่าสุดเลยนะครับ คอนเซปต์ของเชฟหนุ่มที่เอามาทำสำหรับวาเลนไทน์เนี่ยฮะใช้ชื่อว่า The Journey of Love ชื่อแบบน่ารักมาก
อืม เส้นทางแห่งความรัก
ใช่ครับแล้ว ผมชอบมากเลยนะครับในการ create ของเชฟหนุ่มถ้าเราดูเมนูนะครับ
และสีก็แบบหวานแบบว่าเป็นแบบว่า
ถ้าท่าน หวาน
เป็น rose สีชมพูโรเซ่
สีชมพูหวานฮะ
อ่า
เขาเริ่มต้นจากคอร์สแรกเขาเรียกว่าเป็น
พิงโรสอืม
first love หรือรักแรกนะฮะอันนี้ก็ใช้
อืม
มีคาเวียร์ของหัวหินหัวหินตอนนี้มีคาเวียร์แล้วนะฮะเขาเลี้ยงปลาเซอร์เจียน ฮะ
อ๋อใช่เขาเลี้ยงกันที่หัวหิน
ใช่ครับแล้วก็มีช็อกโกแลตจากหนองคายนะฮะมีลูกหม่อนจากห้วยเดื่อนะครับแล้วก็ตบด้วยสาโทซ่าสาโทซ่าก็เหมือนกับเป็น sparkling นะฮะเป็น sparkling แต่เป็น rice wine ก็คือเป็นสาโทนะฮะ แล้วก็มีเค้กแป้งเปียกนะฮะก็เป็นพวกแพนเค้กอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น amuse-bouche นะฮะให้ทานก่อน แล้วต่อไปก็ชื่อว่าขนมกอดกันนะพี่เนี่ยคือเขาให้ความรู้สึกแบบ วาเลนไทน์วันแห่งความรักจริงๆนะฮะ ขนมกอดกันก็เป็นตัวนี้เป็นสาคูปากหม้อไส้ปูครับพี่
อ่าฮะ
กับปาติโชหมูแดง น้ำจิ้มก็จะเป็น บักหุงแบบเผ็ดๆนะฮะ
อ่า
บักหุงอะไรพี่ติ๋ม
ฮะ
บักหุงคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> บักหุงก็คือไอ้ปาปายาพี่
ไม่ได้
ปาปายา
เป็นปาปายา
มะละกอ
อ๋อพพายาอ๋อบักฮุง
มะละกอ บักหุ่งนะฮะ
อ๋อบักฮุงภาษาอีสาน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะมะละกอมะละกอ
อ่า เขาก็มีพวกหลนปลาเค็มนะครับมีหมูหนาวนะครับ
พายา
อันนี้ก็อยู่ใน คอร์สแรกที่เขาเรียกว่าเป็นพาจีบนะฮะมีพาจีบพาแอลพาแรงแล้วก็พาหวาน คือทุกเมนูเนี่ยเขา
<laughs>
create แล้วก็ใส่ story ลงไปนะครับมันไม่ใช่แค่ story อย่างเดียวนะครับนั่นคือว่าเขาได้เลือกวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นแล้วใส่เรื่องของเทคนิคในการปรุงเข้าไปด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ จองได้นะครับของซาหมวยแอนซันนะครับกับThe Journey of Love สำหรับวาเลนไทน์นะฮะ 0988919249 ครับ 0988919249 ครับ
นี่ก็คือเป็นเมนู
อันต่อไปครับ จาก อะไรนะเมื่อกี้ขอนแก่นก็ ไม่ใช่ดิฮะอุดรขยับมานิดนึงนะครับก็เป็นเขาใหญ่นะครับ
อืมฮึ
เขาใหญ่เนี่ยฮะก็ ที่นี่นะฮะก็จะมี ขอภาพเขาใหญ่กลับมาด้วยนะครับ เขาใหญ่นะฮะก็จะเป็นเป็นเซตวาเลนไทน์นะครับ ราคาก็น่ารักมากนะครับให้มีไวน์แดงแล้วก็มีช่อกุหลาบให้ด้วยนะครับฮะ1,599 อันนี้ที่ริปแมนเขาใหญ่นะครับก็มีตั้งแต่ตัว เริ่มต้นด้วยครีมหุ่น porcini นะครับไอเป็นครีมซุป porcini สลัดกุ้งพันเบคอนแล้วก็ main course ก็จะเป็น pepper steak นะฮะเป็นเนื้อสันในแองกัสนะครับของออสเตรเลียแล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตแล้วก็มีอภินันทนาการก็เป็นไวน์แดงและกุหลาบหนึ่งช่อนะครับอันนี้สามารถติดต่อได้ริปแมนเขาใหญ่นะครับ 0992893555 0992893555 โอเคครับคราวนี้เรากลับเข้ามาสู่กทมแล้วครับ
อืม
ครับที่กทมก็คือร้าน Savio ที่ผมว่านะฮะก็นี่จะมีเชฟ ดาริอุสนะครับซึ่งเป็นผู้มากประสบการณ์แน่นอนอยู่แล้วทั้งในยุโรปออสเตรเลีย Southeast Asia Middle East นะครับทั้งโรงแรม5ดาวและมิชลินสตาร์นะครับที่นี่จะเน้นเรื่องวัตถุดิบใหม่ๆพี่ติ๋มครับบรรยากาศดีมากเข้าไปเนี่ย
อืม
แบบตะลึงงันกันไปเลยนะครับขอภาพไล่เรื่อยๆเลยนะครับ
ใช้แสงดีด้วย
ใช่ครับ lighting ดีทุกอย่างดี
อืม
คนที่ออกแบบที่นี่นะฮะชื่อโรเบิร์ตฟิลิปออมส์นะครับเป็นสถาปนิกชั้นนำของโลกนะฮะร่วมกับบริษัท
อืม
DWP นะครับ เป็น Design Workshop
ว้าว
Partnership ครับ
อันนี้มีความเป็นเอเชียเป็นเอเชียหน่อย
สวยมากพี่ติ๋ม ใช่เข้าไปแล้วก็ คือเพิ่งตอนนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาไม่แรงเลยพี่ติ๋ม ถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าสิ่งที่จะได้กินนะครับพี่ติ๋มครับ วันศุกร์วันเสาร์เนี่ย มีตั้งแต่นะครับ หอยนางรม Fond de Claire นะครับมี lobster ครับ มี lobster lobster เนี่ยเป็น lobster แบบคือตัวใหญ่ๆเลยนะครับเป็น lobster เป็น
อืม
มาเป็น Canadian lobster นะครับเป็น Canadian lobster แล้วก็มี
อืม
crayfish ซึ่ง crayfish นี่ก็คล้ายๆ lobster อันนี้นะครับ
อืม
คือตัวใหญ่แบบผมงงเลยว่าในราคา 1,990 99 1,990 บาท แต่เรามี Canadian lobster ให้ทาน มี crayfish ให้ทาน มีหอยนางรมให้ทาน มีเนื้อวากิวให้ทานนะครับ
อืม
มีแซลมอน มีกุ้งแม่น้ำ มีปลาหิมะ
อืม
แล้วแต่ละอย่างแต่ละอย่างพี่แบบคือไซส์บิ๊กเบิ้มทั้งนั้นเลยนะฮะ โดยเฉพาะถ้าเป็นตัว ของ ตัววากิวนะครับ ของเขานี่ใช้ ระดับแบบ marbling แบบ A5 เลยฮะ ระดับ5 ครับ
อ๋อ
marbling 5
อืม
นะครับ บางวันเราจะได้มีหมูหันสเปนนะครับ ท่านผู้ชมต้องเห็นไหมฮะ ดูว่าก้ามมันใหญ่ขนาดไหนครับ
ใช่ใหญ่มาก
คือใหญ่มากพี่ติ๋ม คือถ้าเราไปแค่ station ที่เป็น Seafood on Ice เนี่ยครับ ผมว่าก็คุ้มแล้วกับ 1,990 บาท
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์เหรอคะ
นะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ครับพี่
ว้าว
เลือกทานได้เลยตั้งแต่6 โมงเย็นจนกระทั่งถึง3 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะฮะ
ยาวด้วย
ใช่ครับ ยาวเลยครับพี่
3 ชั่วโมงครึ่ง
ซูชิก็มีนะครับ ซูชิมี Hokkaido scallop มี California roll นะครับ มี cold cut มี Iberico ham นะครับ
นี่เหมาะกับ สายซีฟู้ดอ่ะ
ครับซีฟู้ดเนื้อก็มีนะพี่ติ๋มนี่คือ marbling 5เลยนะครับ
อ๋อเนื้อก็มี อ่าฮะ
marbling 5ปลาหิมะก็มีแล้วก็เชฟตรงนี้จะเป็นก็เป็นเขาเรียกเป็น chef station นะครับ เป็นเทปังนะครับเชฟเขาโชว์แบบโอ้โห ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่ได้เห็นนะครับโอ้มีลีลาในการที่ใช่ครับ
เห็นลีลา จอมยุทธ
เห็นไหมฮะควงมีดควงโอ้สารพัดในการที่แบบจะโชว์นะครับ ครับ
จอมยุทธ
บางวันก็จะคือเขาจะสลับกันไปนะครับ ในตัวไอ้ carving station เนี่ยก็จะมีตั้งแต่หมูหันสเปนนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ในภาพนี่ก็คือ
คืออะไร
ตัว Iberico ham ครับ
แลม
มาเป็นขาเลยนะฮะ
แฮม อืม
มาเป็นขาเลยเนี่ยก็คือ สไลด์กันกินกันสดๆ ตรงนั้นเลยนะครับ
อืมฮึ
ตรง station ตรงนี้ที่เป็น cold ตรงนี้เป็น cold cut station ยังมี truffle salami ให้ทานด้วยพี่ติ๊บ
อืม
ครับ
ก็คือเห็ดทรัฟเฟิลหอมหอม
คือยิ่ง ใช่ครับ เป็น truffle salami เป็นซาลามี่ที่
ซาลามี่
มีทรัฟเฟิลใส่เข้าไปนะครับ
อือฮึ
ครับ ส่วน เนี่ยครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่เป็นเนื้อเห็นชัดๆเลยนะครับ มันอันนี้เป็นมันสะอาดนะต้องบอกมันสะอาดเนี่ยฮะ มี truffle salami นะครับ ทางด้านซ้ายมือหอมมากครับ ครับถัดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นชีสนะครับก็มีสารพัดชีสให้เราได้เลือกนะครับคือเราชอบอาหารแบบไหนไป station นั้นนะครับชอบอาหารแบบไหนก็ไป
อืม
station นั้นอาหารอินเดียก็มีนะครับอาหารอินเดียก็มีตั้งแต่ตัว lamb นะครับมี mutton masala ผมเคยสงสัยอยู่นะพี่ติ๋มเรื่อง mutton กับไอ้ lamb เนี่ย เขาบอกว่า lamb เนี่ย
มันต่างกัน
อันนี้ให้เห็นนะครับดูว่าพี่ติ๋มดูว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ตัวของตัวซูชินะฮะตัวซูชิ
อืมเป็นเซต
มีกุ้งหวานนะฮะมี
อืม
ครบเลยนะครับ อูหนงอูนินะครับ
อ๋อมีหมด
ครับ
อืม
อันนี้ จะพูดถึง lamb นิดหนึ่งนะฮะก็บอกว่า lamb เนี่ยมันก็คือตัวแกะนะครับ mutton ก็คือแกะ
อืม
แต่ lamb เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแกะทารกแกะเด็ก แกะเป็นลูกแกะที่อายุไม่เกิน1 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเนื้อ อีกแบบหนึ่งความนุ่มแต่ถ้าเป็น mutton เนี่ยเป็นเนื้อแกะที่โตแล้ว โตแล้วก็คือมีอายุเกิน1 ปีขึ้นไป
อืม
แต่ถ้าทางอินเดียเนี่ยเขาก็บอกว่า ตัว mutton เนี่ยเขาจะไปเรียกกับแพะพี่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าจะเป็นเขามีเสิร์ฟแบบ mutton บริยานี่มันก็คือข้าวหมกแพะพี่ไอตัวข้าวบริยานี่ก็คือข้าวหมก
อืม
นะครับ
อืม
ครับ ภาพถัดไปเลยครับ นี่เป็นหอยนางรมฟินเดอร์แคลร์จากฝรั่งเศสนะครับ
นางรม lobster อันนี
พี่ติ๋มสิ่งห้นึ่งที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวพี่
ที่เขาเรียกว่าผ้าคีริ้วใช่ไหม
ติ๋ม ไม่มีผ้าคีริ้วแต่ที่มันเด่นมากนะครับคือตัวเนื้อเนื้อก็คือเขาใช้เนื้อวากิวนะฮะ
ว้าวมันก็จะนุ่ม
เนื้อ เป็นวากิวแบบสไลด์บางนะฮะเป็นเนื้อสดนะครับแล้วก็
ลายในลิ้น อืมแต่เป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยวครับผมสั่งเป็นซุปมาก็คือเป็นเกาเหลาแล้วก็ตัว อันนี้ก็เป็นกุ้งเทมปุระนะฮะกุ้งก็เป็นกุ้งแบบกุ้งไซส์ใหญ่เลยนะครับ
อืม
ถัดไปเลยครับ
อ่าฮะ
เราเหลือเวลาน้อย
อ่าสี
อันนี้ก็คือตัว
หอยเชลล์
เป็นหอยเชลล์จากฮอกไกโดนะครับตัวไซส์ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็น
ที่นี่ก็มีฟัวกราอีกพี่
โอกราด้วยว้าว
แล้ว ใช่มีฟัวกราด้วยพี่ตึงครับ
นี่อยู่ในบุฟเฟ่ต์เลยเหรอคะ
1,990 บาทใช่ครับอยู่ในบุฟเฟ่ครับแล้วฟัว กราที่นี่อร่อยมาก
My God เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะราคาบุฟเฟ่ต์เท่าไหร่นะ
คือไม่ 1,990 บาทครับ
โอ้แต่แล้วถ้าเกิดเจอนักกินเนี่ยนะแบบพี่กลัวเขาจะใจ
ใช่ครับ อันนี้แกะฮะอันนี้เป็นแกะจากนิวซีแลนด์ครับ
แล้ว
แกะจากนิวซีแลนด์ครับ
ค่ะ
แล้วช่วงโดยเฉพาะถ้าช่วงนี้อันนี้ปลาหิมะพี่ติ๋ม
เอ๋ ว้าวอันนี้ก็ปลาหิมะอ่ะ
ปลาหิมะครับช่วงนี้ถ้าเป็นวาเลนไทน์นะครับเขาก็มี
อืม
ราคาพิเศษสำหรับ คู่รักนะครับ
หมดเวลาแล้วอะ
ครับผมฮะลองติดต่อไปได้ครับ 021267999 นะครับเขาบอกว่า say it with dinner
โอเคโรงแรมชาเทรียมนะคะ
นี่แหละครับ บอกรักกันด้วยดินเนอร์ที่ชาเทรียมครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะน้องปุ๊ค่ะคุณสืบวงศ์แก้วทิพรัตน์ดิฉันลักขณาจำปาและทีมเที่ยวไทยกันเถอะลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ
แกรนด์ชาเทรียมนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา